สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับโฟมนะคะ อยู่ใน House Flipper อี พี ที่สองค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับบ้านหลังที่เท่าไหร่นะ จำไม่ได้ แต่ว่าหลังนี้รกมากทุกคนคือ quest ของเราก็คือ ทำไมมันบอกว่าออฟฟิศวะ โอเค คือตรงนี้ก็คือออฟฟิศ แล้วก็ห้องน้ำนี่นะคะ quest ก็ประมาณนี้ ออฟฟิศก็เคลียร์ขยะเช็ดกระจก แล้วก็แปะผนัง ในส่วนห้องน้ำก็จะเป็นเช็ดถูแล้วก็เก็บขยะนิดหน่อยค่ะ โอเคค่ะ เราเริ่มกันเลย เราจะเริ่มจากในส่วนออฟฟิศก่อน นี่ครับ ไหนวะ อ๋อ อยู่ข้างหลัง แล้วก็กล่องหกที่ ไหนวะหกที่ นี่ขยะเหรอ อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ อืม อ๋อ อันนี้ เก็บขยะ แล้วก็อันนี้ โอเค โอเค ต่อไปก็ เอ่อ clean window เช็ดกระจก ตึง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  โอเค เฮ้เฮ้เฮ้ เออเฮ้อ ก็พูดคนเดียวค่ะ เพราะว่าขี้เกียจตัด คือไม่ค่อยชอบตัดคลิปนะคะ ก็ต้องขอโทษทุกคนจริงๆ คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบ ไม่ไม่ช่วย ไม่ค่อยตัดคลิป เราก็จะลงแบบนี้เลย โอเค ได้ตังค์แล้วก็ เออ มีเวลอัพด้วย คือคลิปที่แล้วมีอัพเวลของ ของอะไรวะ ของ ของอะไรสักอย่าง เออ รอบนี้เป็นม็อบ รอบ รอบที่แล้วเป็น อ๋อ ทาสี โอเค แล้วก็มาทำความสะอาดต่อ โอ้โห เห็นไหม บ้านหลังนี้ก็ต้องแก้เหมือนกัน คือข้างบนรั่ว อันนี้วิปครีม ไหนอีกวะ ทุกคน ผมขอโทษ หาไม่เจอ ตรงไหนวะ หรือมันให้ทำอย่างอื่น ไหนลองสิ ไม่ก็ให้เปลี่ยนไฟ เออ ไม่มี ไม่มี หรือว่าอันนี้ อ่ะ ไม่ใช่ แก้วน้ำ คิดว่าอะไร ตรงนี้เหรอ ตรงนี้หรือเปล่า เออ ก็ไม่ใช่ อืม ทุกคนโฟมไม่ได้แกล้งไม่เห็นนะ เออติดอะไรวะ อืม กระถาง โอ้ยอยู่ข้างบนตรงนี้ เนี่ยหลังคารั่ว น้ำไหล ทำไมน้ำไหล ได้แหละมั้ง สงสัยน้ำมันไหลทางนั้นได้แหละ เออ คือมันไม่หยุดลงมาแล้วมันก็ไหลเป็นยาวๆ อยากย้าย โอเค นี่ไง ม็อบเราอัปเดต ม็อบเราอัปเดตนะคะ โอ้โห ตรงนี้เนียนสับ เนียนมาก แล้วไหนอีกที่หนึ่งวะ โอเค เราอัพม็อบก่อน จึง โอเค อัพม็อบแล้ว น้องตะเกม <laughs> ไหนวะ หลอดไฟ อีกแล้ว โง่อีกแล้ว ชั่วโง่อีกแล้ว ตรงไหน คือ โง่จริงเวลาเล่นอะ โง่จริง ติด กระถางนี้วะ เว้ย หรือตรง ไม่ใช่ อืม อะไรวะ ไม่มี เฮ้ย อยู่ตรงไหนวะ ทุกคนอย่าด่านะ จะเม้นด่าขอร้อง อย่า อย่าบูลลี่ อย่าบูลลี่ โอเค งั้นเรามาปาดปูนก่อน ปาดแปรด ขอโทษค่ะ ดูพี่เอกเยอะ ปาดแปรด โอเค ต่อไป เนี่ย โอ้ย เจอแล้ว อีตรงนี้ เสื้อซ่า อีง่าว จะกะคะ ง่าวค่ะ มองบ่หันตั้งแต่แรก ต่อไปเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำ เก็บขยะ สี่อัน สอง อ่ะ อืม อืม ทางแก๊สเหรอ ทางแก๊สอยู่ในห้องน้ำ พระเจ้า เอาเข้ามาทำอะไร แล้วก็สาม หนึ่งอัน นี่กับปองโค สี่ โอเค แล้วก็ clean window เช็ดกระจก ไม่เอา เช็ดนี้ก่อน คือสกปรกไม่ไหว เช็ดถูนะคะ เช็ดถู เช็ดรอบ คือเสียงทำไมมันขึ้นจมูกจังวะ สามละ ไหนวะ โอ้โห เห็นไหม ห้องน้ำยังมีน้ำรั่ว ทุกคน คือมันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนหลังคาใหม่ ดูหลอดไฟคือช็อตเรียบร้อย อีกสอง อันนี้อ่ะ อ่ะ เออ ก็ใช่นี่วะ เออ ไหนอีกอันนึงวะ งั้น อืม เช็ดกระจกก่อน <laughs> ทุกคนทำไมโฟมเอ๋ออย่างนี้วะแบบหาอีกอันนึงไม่ค่อยเจออะ <laughs> ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ โอเค เรามาเช็ด เช็ดในส้วมเหรอ ไม่ใช่ ตู้เสื้อผ้าละ เออ จะ อืม อืม อ๋อ อยากได้ตรงนี้นี่เอง โอเค เราเสร็จแล้ว ทำไมไม่ได้ตังค์วะ ทุกคนทำไมไม่ได้ตังค์ โอเค ช่างมัน อืม เออ แล้วเราจะไปยังไงต่อ ไม่รู้อะ เออ งง ทำไมไม่ได้ตังค์ อ๋อ อยู่ดีๆก็ อ๋อ มีเมลเข้ามาให้เราไปรับข้างนอกได้แล้วนะคะ อือหือ เดี๋ยวเป็น อี พี หน้าเนาะทุกคน โอเค เดี๋ยวเป็น อี พี หน้า เออ แต่ยังงงอยู่ คือทำไมไม่ได้ตังค์ ตังค์อะ money money you know money money ขยะเยอะขนาดนี้ต้องการ money money งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากลับบ้าน หึ My office what นี่คือออฟฟิศเราเหรอคะ ทุกคน นี่คือออฟฟิศเราค่ะ <laughs> ไอ้บ้า ก็ว่าทำไมมันไม่ได้ตังค์วะ โอเคค่ะ งั้นในเมื่อวันนี้เรารู้ว่าที่นี่คือออฟฟิศเรา งั้น อี พี หน้าเรามาแต่งออฟฟิศกันค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้บ๊ายบายโอเค คราวนี้แหละ เรารู้แล้วว่าที่นี่เป็นออฟฟิศเรา เราก็จะขายค่ะ ขายทุกอย่างที่ไม่ใช้ ขาย แล้วก็ขาย